เจ้าไม่ได้ยินที่องค์หญิงสั่งหรือไง ปล่อยคนเดี๋ยวนี้ เจ้าไปเถอะ ขอบคุณมากที่ช่วยข้าไว้ ฮะ มองอะไร เจ้าคงไม่ได้คิดว่าข้าเป็นนักบุญที่เกิดอยากทำความดีขึ้นมาหรอกนะ ฮึ ข้าปล่อยเขาไปเพื่อยืมปากของเขา เป่าประกาศถึงความมีดีงามของข้าออกไปตามถนนตรอกซอกซอยต่างๆ แบบนี้พวกที่ต่อต้านข้าก็จะหมดคำที่โต้แย้งแล้วล่ะ <laughs> ปากแข็ง เอ๊ะ เลอเถา ของเราที่แท้จริงก็เป็นคนจิตใจดีนี่เองนะ <laughs> แล้วแล้วแต่เจ้าจะคิดก็แล้วกัน เลอเถา ฝ่าบาทยังรักษาพระวรกายที่จวนเจ้าอยู่หรือไม่ ทำไมอยู่ๆถึงถามถึงเขาล่ะ ไม่เลวนี่ ปลูกดอกไม้ด้วย ฝ่าบาท ฮะ หลิวกงกง ฝ่าบาท ฝ่าบาทผู้น่าสงสารของหม่อมฉัน หม่อมฉันได้ยินว่าฝ่าบาทได้รับบาดเจ็บหรือพะยะค่ะ ตรงไหนพะยะค่ะ ตรงไหน เจ็บไหมพะยะค่ะ เฮ้อ เหนื่อยใจจริงๆ เรียกหมอหลวงไหมพะยะค่ะ บาดเจ็บที่มือนิดหน่อยน่ะ เอ๊ะ ที่พระหัตถ์หรอกเหรอ กงกง ถ้าท่านร้องต่ออีกสักนิดนึง มันจะดูจริงใจมากกว่านี้นะ หม่อมฉันย่อมเป็นห่วงฝ่าบาทอยู่แล้วพะยะค่ะ ในเมื่อฝ่าบาทไม่เป็นอะไรแล้ว เช่นนั้นกลับวังไปกับหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะ ในวังมีผู้ถวายฎีกามากมายรอให้ฝ่าบาทตรวจนะพะยะค่ะ หลิวกงกง มือของข้าได้รับบาดเจ็บ ต้องได้รับการรักษาอย่างดีถึงจะถูก เจ้าจะให้ข้าไปตรวจฎีกาได้อย่างไรกัน บ้านเมืองขาดกษัตริย์ไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะพะยะค่ะ หากฝ่าบาทประทับอยู่จวนราชเลขาต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะ หากมีผู้คิดร้ายใช้โอกาสนี้ ใส่ร้ายว่าจวนราชเลขายั่วยุฝ่าบาทจนเป็นภัยต่อราชสำนัก ถึงเวลานั้นองค์หญิงจะทำอย่างไรล่ะพะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ข้าจะกลับ เออ เลือเถาจะตามหาข้าไหมนะ แผลที่มือฝ่าบาทได้รับการรักษาแล้ว ตอนนี้พักอยู่ที่ห้องพัก เจ้าอย่าไปรบกวนเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ คนล่ะ ไปไหนของเขานะ หึ คงจะกลับวังไปแล้วล่ะ เอ๊ะ กลับวังอย่างนั้นเหรอ ให้ตายสิ ทำไมเขามักจะจากไปโดยไม่บอกกล่าวกันนะ เอ๊ะ ฝ่าบาททิ้งจดหมายไว้ให้เจ้าน่ะ จดหมายอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ บ้านเมืองจะขาดกษัตริย์ไม่ได้ ข้าต้องกลับวังก่อน เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อเจ้าสร้างย่านการค้าได้สำเร็จแล้ว ข้าจะมาฉลองกับเจ้าอย่างแน่นอน ข้ายังไม่อยากกลับเลย แต่หลิวกงกงบังคับข้า <laughs> ดูเขาทำสิ องค์หญิง ได้ยินมาว่าท่านได้ขอให้ปล่อยตัวคนที่ทำร้ายท่าน ช่างมีเมตตาเหลือเกิน องค์หญิงเป็นคนดีเช่นนี้ พวกข้าเชื่อใจท่านแน่นอน ต่อไปจะทำตามที่ท่านสั่ง ใช่ ฟังคำสั่งจากท่านละ เยี่ยม งั้นพวกเราก็มาทำให้เต็มที่กันเถอะ เออ ครึ่งเดือนต่อมา ไพ่นกกระจอก ย่านการค้าสุขสำราญ ข้าขอประกาศเปิดย่านการค้าสุขสำราญณบัดนี้ ได้ยินมาว่าใกล้ๆนี้มีถนนความสวยความงาม พี่ๆซื้อเครื่องประดับแล้วค่อยไปดูแป้งชาติเป็นเพื่อนข้า จากนั้นค่อยเดินไปซื้อครีมน้ำค้างสักขวดหนึ่ง ดีเลยดีเลย ย่านสุขสำราญนี้อยากซื้ออะไรก็มีทั้งหมดเลยนะ สะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะแยะเลยล่ะ หึ ท่านพ่อ ท่านไปเล่นไพ่นกกระจอกก่อน พวกข้าจะพาเด็กๆไปดูของเล่น เสร็จแล้วจะไปหาท่านที่นั่นนะเจ้าคะ <laughs> ได้ ไปกันเถอะ ผู้คนแห่มาที่นี่กันมากมาย เล่อเถาเจ้ามีความคิดที่ยอดเยี่ยมที่จะเปิดย่านการค้าได้อย่างไร เอ๊ะ เป็นความลับทางการค้าของข้า บอกคนอื่นไม่ได้นะ แต่ว่าการแบ่งเขตของย่านสุขสำราญยังต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่นิดหน่อย จะดียิ่งขึ้นถ้าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติและสินค้านำเข้ามาได้ เปิดการค้าระหว่างประเทศได้ก็ยิ่งดี ร้านอาภรณ์ พี่ใหญ่ ข้ามองไม่ผิดใช่ไหม ทำไมพี่ใหญ่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เฮ้ เล่อเถา รอข้าด้วยสิ จะวิ่งแข่งก็ควรรอให้ข้าเก็บร่มก่อนสิ ร้านอาภรณ์ เอ๊ะ แปลกจัง ไม่เห็นแล้ว นายหญิง เอ๊ะ ท่านมาได้เวลาพอดี ข้ากำลังจะให้คนไปส่งข่าวช่างฝีมือที่ท่านตามหาเพิ่งจะจากไปเมื่อสักครู่นี้เองล่ะ เอ๊ะ เมื่อครู่อย่างนั้นเหรอ เลอเถาจะวิ่งไวกว่ากระต่ายคลั่งบ้า ข้าเสียอีก ข้าเกือบตามเจ้าไม่ทันแน่ เฮ้อ อืม เท่าแก่ ช่างฝีมือท่านนั้น อายุราวๆยี่สิบปี เป็นคุณชายรูปงามท่าทางอ่อนโยนใช่หรือไม่ อ๋อ ท่านรู้ได้ยังไง ไปกันเถอะชีเก๋อ ข้ามีเรื่องต้องรีบกลับจวนไปจัดการ อีกแล้วเหรอ จวนราชเลขา พี่ใหญ่ เอ๊ะ ไม่ง่ายที่ข้าจะหลบเถาๆออกไปได้ นางทำไมถึงกลับมาไวเช่นนี้นะ เจ้ามีอะไรเหรอ เถาๆ ข้ามีเรื่องจะพูดกับท่าน พวกเราไปที่ห้องหนังสือกันเถอะ เออ ว่านอนสอนง่าย นางคงไม่ได้ไปเห็นอะไรเข้าหรอกนะ ไม่ไม่ไม่ ถึงจะเป็นบุรุษก็สามารถเข้าร้านเครื่องประดับสตรีได้ไม่ผิดอะไรสักหน่อยนึง พี่ใหญ่ ท่านแอบทำเครื่องประดับให้ร้านอาภรณ์ใช่หรือไม่ เถาเถาเจ้าพูดอะไรของเจ้าน่ะ <laughs> พี่ใหญ่ไม่เข้าใจที่เจ้าพูดเลยสักนิดนึง ข้ายังมีเรื่องที่ต้องทำ ขอตัวก่อนนะ เอ๊ะ วันนี้ข้าเห็นท่านออกมาจากร้านอาภรณ์ ข้าถามเท่าแก่แล้ว ลักษณะท่าทางของช่างผู้นั้นก็เป็นท่านชัดๆเลย พี่ใหญ่ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเจ้า ข้ากลัวเจ้าจะผิดหวัง บุตรชายคนโตของจวนราชเลขา กลับเป็นช่างฝีมือทำเครื่องประดับสตรี ฟังดูไม่เข้าท่าใช่ไหมล่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง ข้าดีใจมากด้วยซ้ำ หึ
เอ๊ะ
พี่ใหญ่ ท่านไม่รู้หรอกว่าข้าตามหาท่านมานานแค่ไหน ทำไมท่านไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ล่ะ
เอ๊ะ เถาเถา เจ้าไม่รังเกียจพี่ใหญ่หรอกเหรอ
ท่านอย่าคิดอะไรเหลวไหล ข้าจะรังเกียจพี่ใหญ่ได้ยังไงกัน <laughs> กอดกอด
ขอบใจเจ้ามากนะ เถาเถา เถาเถาของเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วรู้จักให้อภัยพี่ใหญ่
เยี่ยมไปเลย ช่างทำเครื่องประดับฟรีมาแล้วล่ะ <laughs> ข้าประหยัดเงินได้ก้อนโตเลยนะเนี่ย
เลอเถาคุยอะไรกับคุณชายใหญ่กันนะ ทำไมถึงไม่ได้ยินอะไรเลยล่ะ ชีเก๋อ เจ้าทำอะไรอยู่น่ะ เอ๊ะ ท่าทางไม่น่ามองนั่น ข้าละไม่อยากมองให้เสียลูกตาเลย ชูชู เบาๆหน่อย ข้ากำลังแอบฟังเล่อเถา พวกเจ้าอยากฟังก็อย่าพูดมาก รีบตามข้ามาเถอะ ข้าเป็นถึงฮ่องเต้ ทำไมต้องมาเกาะกำแพงแอบฟังคนอื่นด้วยล่ะ ฮ่องเต้เหรอ จะไม่แอบฟังผู้อื่นข้างกำแพง ได้ยินเข้าพอดี ไม่ถือว่าแอบฟังนะ <laughs> เอะอะอะไรเสียงดัง เอ๊ะ ชู
เดี๋ยวข้าออกไปดูเอง เอ๊ะ
เปิดออก ตึง
โปโอ้ย แอบฟังคนอื่น การกระทำต่ำช้าเช่นนี้ เจอแบบนี้ก็สมควรแล้วล่ะ
ข้าไม่กล้าอีกแล้วล่ะเถาเถา <laughs> เคอเอ๋อ ที่นี่ทิวทัศน์งดงามยิ่งนะ ไม่เลวเลยนะ อืม พวกเราไม่ได้แอบฟังอะไรทั้งนั้นนะ
ทิวทัศน์ ทิวทัศน์งดงามอย่างนั้นเหรอ ฮึ โถงทางเดินธรรมดาธรรมดากับห้องหนังสือเรียกได้ว่าทิวทัศน์งดงามอย่างนั้นเหรอ
เถาเถา อยู่ที่นี่ ที่นี่ย่อมมีทิวทัศน์ที่งดงาม
หยุดพูด ข้าไม่อยากได้ยินคำพูดชวนขนลุกของท่าน ฮึ ทำไม ทำไมท่านถึงไม่หลบ
คลายความโกรธลงได้บ้างไหม
เดิมข้าก็ไม่ได้โกรธสักหน่อย
เสด็จพ่อท่าน ฝ่าบาทมาได้ยังไงพะยะค่ะ ในวังเต็มไปด้วยชายร่างใหญ่กลับดูแลท่านไม่ได้หรือ คุณชายฉี เจ้าช่างเหมือนกับพ่อของเจ้ายิ่งนัก ต่อหน้าข้าเจ้ายังกล้าวางท่าเย่อหยิ่งไร้มารยาทเยี่ยงนี้ หม่อมฉันคารวะฝ่าบาท พระวรกายเป็นเยี่ยงไรพะยะค่ะ หมอที่จวนราชเลขาคงมิอาจสู้หมอหลวงในวังได้ หม่อมฉันว่าฝ่าบาททรงรักษาบาดแผลในวังหลวงจะดีกว่านะพะยะค่ะ บาดแผลข้าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว ไม่ต้องให้คุณชายฉีมาเป็นห่วงหรอกนะ เห็นท่าคุณชายคงจะว่างมาก ถึงได้มีเวลามาเที่ยวเล่นที่จวนราชเลขาเป็นประจำ เคอเอ๋อ จะว่าข้ามอบหมายงานสบายๆให้คุณชายฉีได้ฝึกจิตใจดีหรือไม่ ดีพะยะค่ะ เรือนจำกำลังขาดเจ้าหน้าที่อยู่พอดี <laughs> คุณชายฉีมีพละกำลังมาก สามารถทำให้ผู้ต้องหาพวกนั้นเกรงกลัวได้ ฝ่าบาทท่านมันไม่ยุติธรรมเลยนะ เทาๆ ไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้ว เจ้าต้องอยู่บ้านอย่าได้ออกไปข้างนอกล่ะ คารวะฝ่าบาท องค์รัชทายาท ตามสบาย เทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างนั้นเหรอ ใช่พะยะค่ะ เอ๊ะ เล่อเถา ครั้งที่แล้วเจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามข้าเลยนะ เจ้าอย่าโกรธข้าเลย อีกไม่นานในวังจะจัดงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ ข้าอยากให้เจ้าไปร่วมงานด้วย
เออ เทศกาลไหว้พระจันทร์
อืม ถ้าเจ้าไปร่วมงาน ข้าจะสั่งให้คนจัดงานอย่างดีเลยล่ะ
ใกล้จะถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้ว ย่านสุขสำราญใช้โอกาสนี้จัดงานเทศกาลเพื่อดึงดูดลูกค้าได้นี่นา
เอ๊ะ ข้ากำลังคาดหวังอะไรกับสมองบื้อๆของนางนะ เจ้าจะจัดงานเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะ จัดงานประลองชิมรสเป็นไง หรือว่างานราตรีสโมสร หรือเล่นทายคำใบ้บนโคมลอย
ไม่ใช่เทศกาลโคมลอยสักหน่อย
ช่างเถอะ นางก็เป็นของนางแบบนี้แหละ ข้าจะทำอะไรนางได้ล่ะ
ปรึกษาหารือ
ก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์หนึ่งวัน
ท่านแม่ ท่านดูสิ พระพุทธรูปทั้งสูงและใหญ่ ยายเด็กดื้อนี่ อย่าทำท่าทางไม่เคารพสิ รีบคุกเข่าลง ขอให้พระพุทธองค์คุ้มครองให้บ้านข้ามีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ขอพระพุทธองค์ช่วยให้ลูกของข้าสอบผ่านจอหวนด้วยเถิด สาธุ สาธุ ขอพระพุทธองค์คุ้มครองขอให้ปีนี้ข้าเจอคู่ครองที่ดีเพื่อแต่งภรรยาเข้าบ้านด้วยเถิด
เป็นคนก็ต้องมีเรื่องปรารถนาที่เป็นไปไม่ได้ ทำได้เพียงขอพรจากเทพเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่เห็นด้วย ข้าเชื่อว่าทุกอย่างอยู่ที่ความพยายามของคน
ข้าได้จัดการรายการทรัพย์สินให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว นอกจากค่าลิขสิทธิ์ของเครื่องสำอางทั่วแคว้นและส่วนแบ่งของร้านไก่ป๊อปสงบสุข ขาดเพียงที่ดินและร้านค้าไม่กี่แห่ง
หืม
ทำตามที่เจ้าบอก มอบให้ตามรายชื่อคนที่เชื่อถือได้ เล่อเถา ความฝันของเจ้าคือเป็นคนร่ำรวยที่สุดในแคว้นไม่ใช่เหรอ ทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนชื่อเจ้าของทรัพย์สินเป็นชื่อพวกเราล่ะ
เงินมันทำให้วุ่นวาย เงินมีมากเกินไปก็ทำให้คนอื่นอิจฉาริษยาได้ง่ายๆ ข้าต้องถ่อมตนหน่อย สุดท้ายก็เป็นข้าคนเดียวที่แบกรับทุกอย่างไว้
เลอเถา
อะ
นี่อร่อยมากเลยนะ วันนี้ขอลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเชียวนะ ถูกขนาดนี้ไม่คิดจะเอากำไรหรือไง
เฮ้ เจ้านี้ช่างไม่เข้าใจเอาซะเลย เอาหูมาใกล้ๆ ข้าจะบอกอะไรให้ ซุบซิบซุบซิบซุบ
ฮะ เดิมทีก็ขายห้าสิบอีแปะ แต่ประกาศว่าราคาเดิมคือเจ็ดสิบอีแปะ บอกลดราคาขายเพียงห้าสิบหกอีแปะ
สินค้าราคาเดิม สิบห้า อีแปะต่อชิ้น ตอนนี้ขาย สี่สิบ อีแปะสองชิ้น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ที่แท้ไม่ได้มีการลดราคาหรือสวัสดิการใดๆ เจ้าถูกหลอกแล้วล่ะ <laughs>
เลอเถา นี่เจ้าเก็งกำไรนี่นา
เจ้าไม่ได้กินอย่างมีความสุขหรอกเด้อ เงินพันชั่งก็ยากที่จะซื้อความสุข เจ้าไม่ขาดทุนหรอกนะ
เลิกหัวเราะได้แล้ว พวกเขาไปกันหมดแล้ว ควรจัดการเรื่องสำคัญได้แล้วล่ะ เจ้าคิดชื่อภัตตาคารออกหรือยัง
พรุ่งนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ ข้าขอประกาศชื่อภัตตาคารใหม่ มีวาสนาเช่นนี้ มิสู้เรียก หอจันทรา
หอจันทรา
ร้านของเราเปิดวันแรกฉลองวันไหว้พระจันทร์ วันนี้ไม่คิดเงิน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาลิ้มรสได้เลย ไม่คิดเงินเหรอ มีเรื่องดีเช่นนี้ได้ยังไงกัน ถ้าอย่างนั้นไปกันเลย ฮ่าฮ่าเชิญหยิบป้ายได้เลย
นี่ป้ายเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะ
ทีละคนนะเจ้าค่ะ
ข้าขอป้ายด้วยสิ ข้าจะพลาดงานเปิดร้านใหม่ได้ยังไง ข้าจะพลาดงานเปิดร้านใหม่ของเจ้าได้ยังไง เอ๊ะ
ขออภัยนายท่าน ท่านมาช้าไปหน่อย อยากเข้าไปต้องต่อแถวรอก่อนนะเจ้าค่ะ
ผู้คนคับคั่ง
ก่อนหน้าท่านยังมีอีกสามร้อยห้าสิบท่าน เชิญรอได้เลยเจ้าค่ะ
เอ๊ะ สามร้อยห้าสิบท่านเหรอ?